แต่ว่าคือจริงๆอ่ะคือในความรู้สึกผมอ่ะคือผมไม่ผมไม่ได้รู้สึกว่าเขาไม่ให้เกียรติหรือว่าผมอะไรเงี้ยเพราะว่าผมอ่ะชอบไปกวนเขา คือปกติแล้วอ่ะเขาก็ไม่ได้มีแบบนี้ตลอดเวลาหรอกแต่ผมมาชอบไปกวนเขาให้เขาแบบมีอารมณ์มีมีโมโหอะไรเงี้ยเพราะว่าผมชอบเพราะว่า moment นั้นมันน่ารักดี แต่ถ้าเกิดว่าถามว่าปกติเนี่ยเขาก็ไม่ได้แบบว่ามาช็อตมาอะไรตลอดเวลาหรอกคือเขาก็เป็นคนน่ารักคือจริงๆกับผมเป็นห่วงเขาแล้วก็เลยถามเขาแบบเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยคือเขาเขาก็บอกว่าเขาก็เซ็งๆแหละเขาก็แบบคือก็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 ไม่ได้ชอบอะไรเงี้ยคือด้วยความที่คลิปมันสั้นมากอ่ะแล้วมันคือมันเทียบเทียบไม่ได้กับแบบว่าสิ่งที่เราแบบว่ารู้จักและเข้าเข้าใจกันในทุกๆวันอะไรเงี้ยคือเรารู้จังหวะกันคือเราแค่เล่นกันอะไรเงี้ยเราก็เลยคิดว่าเออเขาก็อาจจะมองในมุมที่แบบต่างไปอะไรเงี้ยแต่ว่าสิ่งสิ่งที่ผมเป็นห่วงที่สุดน่าจะเป็นแค่เป็นความรู้สึกเขาเนี่ยแหละครับไม่มากไม่มากไม่มากเพราะว่าคือคือเขาก็บอกเองนะว่าเออเมื่อเมื่อก่อนเขาก็เจอหนักกว่านี้อะไรเงี้ย บอกให้เข้าใจแหละครับก็ จริงๆฝากติดตามไลฟ์ก็ได้ครับ
ยืนยันยืนยันว่ายังมีนะ
ยังมีไลฟ์ต่อนะ
ก็ฝากฝากก็เรียกว่าฝากติดตามแล้วกันหมายถึงว่าเผื่อเผื่อว่ามันมี moment อื่นๆแล้วอาจจะได้เข้าใจกันมากขึ้น